กูเห็นแซะกันจังเลยโรงครัวพระราชทาน งบมาจากไหน เงินใคร เงินภาษีประชาชนหรือเปล่า ถุงพระราชทาน เงินภาษีประชาชนหรือเปล่า ไอ้ควายมึงไม่มีอินเทอร์เน็ตหรือยังไง ที่เวลามึง search ดูอย่างอื่นมึงดูได้ มึงไปดูเยอะแยะไปหมดข้อมูลนะเขาก็มีอยู่ ไอ้ถุงที่มันขึ้นว่าถุงพระราชทานน่ะมันเป็นเงินของพระองค์ท่านกับมูลที่ราชประชาสงเคราะห์ ถุงยังชีพมันก็คือถุงยังชีพมันคนละอย่างกัน แต่มันก็ถุงยังชีพมันเป็นเงินของภาครัฐ ส่วนถุงพระราชทานเป็นเงินส่วนพระองค์กับเงินของมูลนิธิที่พระองค์ตั้งขึ้น นั่นแหละเรื่องง่ายๆมึงจะถามเรื่องนี้มึงไปถามคนที่พวกมึงเลือกอ่ะ ไอ้พรรคก้าวไกลไอ้พรรคเพื่อไทยอะไรของพวกมึงอ่ะ มึงไปถามนี่พวกมันรวยขนาดนั้นมันเคยบริจาคสักบาทไหม กระเด็นออกจากกระเป๋าสักสลึงไหม ไปช่วยประชาชนที่ประสบภัยอ่ะมีบ้างไหมพรรคที่พวกมึงเลือกอ่ะนี่มันมาอยู่กรุงเทพนี่เสวนาโชว์วิสัยทัศน์กันอยู่นี่ ส่วนไอ้ก้าวไกลเนี่ยที่พวกมึงเลือกเดี๋ยวมันรอให้น้ำลดก่อนเดี๋ยวมันก็ไปไม่ต้องกลัวหรอก ตอนนี้กล้องมันยังทำงานไม่สะดวกเดี๋ยวไฟมันดูด ไอ้เหี้ย และไอ้สื่อหลักบ้านเราแม่งก็แปลกนะ มันไม่ไปมันไม่เสนอข่าวหรอกไอ้เรื่องพวกเนี้ย น้อยมากนี่มากองกันอยู่นี่จะตั้งรัฐบาลนี่ โชว์วิสัยทัศน์นี่ <laughs> นายกคนใหม่นี่ ไอ้เหี้ยกูก็งงเหมือนกัน